เอ่อผู้ต้องหามาเลยครับ ทั้งสองคนเลย เอ่อเอ่อ มา พิซซ่าครับ ก็ก็ วันนี้ก็กองบังคับการปราบปรามนะครับก็ขอแถลงเรื่องของกระบวนการนำบุคคลต่างด้าวชาวกัมพูชา เข้ามาหลบหนีเข้ามาในราชอาณาจักรเพื่อมาทำงานในประเทศไทยนะครับตามทางบุรีนะครับ มาเนี้ยนะครับแล้วก็ไปทางโคราชด้วยครับ เรื่องเรื่องนี้ก็สืบเนื่องจากว่า เมื่อวันที่ สิบหกที่ผ่านมานะครับทางท่าน พันเอก ยุทธภูมิปั้นไรนาคผู้กำกับสองนะครับเรา ได้รายงานผ่านท่านพันเอกกิติรัตน์พันเพชรนะครับรองผู้บังคับการผู้ควบคุมการปฏิบัติงานของกองกำกับสองอยู่ ทราบว่า ในพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ยโดยเฉพาะจังหวัดสระแก้วขบวนการนำบุคคลต่างด้าวชาวกัมพูชาเข้ามาทำงานในประเทศไทยมีตั้งแต่ มีหลายจุดนะครับทาง ผู้กำกับสองก็ได้มีการวางแผน ให้เจ้าที่ตำรวจไปประจำจุดต่างๆนะครับแล้วเมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาก็ช่วง สามโมงเย็นนะครับ สิบห้านาฬิกาเศษก็ทางชุด สารวัตร ซึ่งประจำอยู่เขตจุดที่กิโลเมตรที่สามสิบเจ็ดถนนบางนาตราดตามที่สืบทราบมาแล้วก็ได้ ติดสะกดรอยติดตามมาจนมา ถึงที่กิโลเมตรที่สามสิบเจ็ดก็รถก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปในแคมป์คนงานบริเวณริมถนนนะครับ ทางเจ้าที่เราก็ได้แสดงตนเป็นเจ้าพนักงานแล้วก็เข้าตรวจค้นรถ คันดังกล่าวเข้ามาใน ในราชอาณาจักร นะครับสิบห้าคนนะครับ ซึ่งจะเป็นเด็กอีกสองคนเราไม่ได้ไม่ได้เอามา บุคคลต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยไม่รับอนุญาตนะครับแล้วก็ จับกุมนายเมทินนะครับนายก็หาผ่านแดนเข้ามานะครับแล้วก็จะมาขึ้นรถที่ทางในหน้าที่สระแก้วจัดให้นะครับแล้วก็กระจายไปตามหัวเมืองต่างๆไม่ว่าชลบุรีระยองหรือกรุงเทพสมุทรปราการก็แล้วแต่ คิดค่าหัวคนละ หนึ่งพันห้าร้อย หรือ สองพัน บาทนะครับให้กับนายหน้าแล้วก็นายหน้าก็จะส่งผ่านเข้ามาอย่างที่นายเมทินเนี่ย รับส่งมาได้เนี่ยก็จะมารวบรวมที่กิโลเมตรที่สามสิบเจ็ดเพื่อจะจะกระจายให้กับนายจ้างโดยมีแท็กซี่มารอรับ ที่พื้นที่กิโลเมตรสามสิบเจ็ดดังกล่าวที่เราเราไปเฝ้าเฝ้าระวังไว้นะครับนะครับก็สอบถามผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา ก็รถคันนี้ก็คือรถที่ที่เราตรวจยึดได้ที่นายเมทินขับ นำพาให้ ใช่ไหมใช่ไหมเมทิน ใช่คันนี้ใช่ไหมเป็นรถของเราไหม เป็นรถพี่ชาย แล้วแล้วพี่ชาย จังหวัดสระแก้วนะครับแล้วก็ส่งมอบให้กับทางเมทินซึ่งจะเป็นคน ส่ง มาให้กับทางแท็กซี่เพื่อกระจายไปกับนายจ้าง ที่ต้องการแรงงานต่างๆตามที่ผมกลับเรียนไปสักครู่นี้ครับ ให้กับนักเที่ยวนะครับ คุณบุญเลิศก็เป็นเป็นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เช่นกันนะครับมีหน้าที่ดูแล รักษาความปลอดภัยกับกับให้กับอพาร์ตเมนต์ พี เค อพาร์ตเมนต์ แล้วก็คิดค่าบริการให้กับนักเที่ยวโดยการจัดหาเด็กให้ คิดคนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับเจ้าที่อำพรางเราเจ้าที่ตำรวจเราก็แฝงเป็นนักเที่ยวแฝงตัวเป็นเจ้าที่เป็นเป็นนักเที่ยวนะครับก็ติดต่อล่อซื้อกับคุณบุญเลิศจำนวนสองคน ปรากฏว่าคุณบุญเลิศก็คิดราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็คุณบุญเลิศก็จะได้ห้าร้อยบาทส่วนเด็กก็ได้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เมื่อวานก็คุณบุญเลิศก็ส่งเด็กมาสองคนกลายเป็นเหยื่อที่เป็นเด็กคือนามสมมติคือ นางนางสาวลีน่าลีน่านะครับไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรละ ซึ่งเป็นเด็กอายุสิบห้าปีนะครับอีกคนก็เป็นนางสาว ขวัญชนกนะครับอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ ก็ ในการล่อซื้อเรามีการ จ่ายเงินจ่ายทองแล้วก็ส่ง เจ้าที่ส่งเด็กเข้าไปกับเจ้าที่ที่แฝงตัวเป็น กาสายก็ให้การรับสารภาพว่า มีมีอาชีพเสริมในการจัดหาเด็กให้กับนักเที่ยวมาเป็นเวลาประมาณหนึ่งปีเศษนะครับ มีเด็กอยู่ใน control ประมาณ มีเด็กอยู่ใน control ประมาณห้าคนนะครับ ก็ เดือนเดือนก็ พอได้ใช่ไหม ได้เติมน้ำมันรถ